หอมขนาดเลย
สบายดี มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวเหนียวมูน หรือว่าสังขยาใบเตย หอมมันหวานแซ่บ อีกชื่อหนึ่งก็คือข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ
มาซีมเบิ่งอะเนาะ หอมขนาดเลย หอมใบเตย อืม แซ่บ ทุเรียนมาแต่เมืองไทย แซ่บ อืม เป็นใบเตยสดเนาะ ก็ประมาณสองกำ เอามาล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็มาตัดพอเป็นตอนบดง่ายหั้นนะ มันจึงค่อยบ่แพ้แฮงจากบดเฮาตัด ตัดให้มันได้แบบนี้ แล้วก็สิใส่น้ำพอท่วมใบเตย ให้มันได้ประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วก็สิไปบด ก็สิได้น้ำใบเตยที่ว่าเข้มข้นแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วก็มาล้างน้ำเนาะ มาไล่น้ำแบบเฮามาข้าวหั่นล่ะเนาะ ก็มาข้าวหั่นเลยแหละ ล้างข้าวจักสามน้ำเนาะ ล้างออกจากสามน้ำ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ให้มันได้สามเทื่อ แล้วก็มาถอกน้ำใบเตยที่ว่าเราบดไว้หั่นลงไปเลย ก็สิแช่ข้าวกับน้ำใบเตยจั่งซี้เนาะ สามชั่วโมง ขึ้นเมือก็แบบมาข้าวหั้นเลยล่ะ
บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดหน้าสังขยาไว้เนาะ ไข่ข้อยใส่อยู่สิบหน่วย เพราะว่ามันไซส์น้อย คันแม่นไซส์ใหญ่ก็ใส่อยู่แปดหน่วย แล้วก็น้ำกะทิใส่อยู่ครึ่งป๋อง น้ำตาลใส่อยู่ถ้วยน้ำหวาน ความหวานปรับได้ตามใจมักเลยเนาะ เกลือครึ่งบ่วงกาแฟ แล้วก็สิมาใส่แป้งสาลีอยู่บ่วงหนึ่ง หรือว่าคอร์นสตาร์ชเนาะ ใส่เพื่อว่าบ่ให้หน้าสังขยามันแหลวจนเกินไป
ก็มาคนให้มันเข้ากันแบบนี้ หลังจากมันเข้ากันแล้วก็เอามาทอกใส่เทรที่ว่าเราสินึ่ง สินึ่งอยู่ประมาณซาวนาที ก็มาเบิ่ง สุกแล้วสำหรับหน้าสังขยา บัดนี้ก็มอดไฟปะไว้ให้มันเย็น สำหรับข้าวม่าน้ำใบเตย ผู้ดีค่อยมาผู้ดีห้าชั่วโมง ที่มานึ่งเลยเนาะ นึ่งใส่หวด กระทอกลงเลย ก็มาค้างหม้อนึ่งขึ้นเนาะ แล้วก็นึ่งเลย หาแนวมางวมไว้แบบสิ สินึ่งอยู่ประมาณสามสิบนาที ในระยะที่นึ่งข้าวอยู่เนาะ บัดนี้ก็มาเฮ็ดน้ำที่ว่าสิเอือบข้าว ใส่กะทิอยู่ครึ่งป๋อง น้ำใบเตยครึ่งป๋อง น้ำตาลถ้วยน้ำหวาน เกลือบ่วงกาแฟ หม้อเตรียมพร้อมแล้วเนาะ กะทิครึ่งป๋อง น้ำใบเตยครึ่งป๋อง น้ำตาล ถ้วยน้ำหวาน เกลือบ่วงกาแฟ เอามาคนให้มันเข้ากัน น้ำกะทิก็เอามาต้มแบบนี้เนาะ มันฟดจังสิ สำหรับข้าวก็ใกล้สิสุกละ มันสุกแล้วก็ตักใส่ตอนร้อนๆเลย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็มาเน้นให้มันเสมอกัน ให้มันเพียงเสมอกันหั้นนะ บัดเวลาเราตัดออกมามันจะค่อยงาม สำหรับใบเตยสังขยาเนาะ แล้วเราบัดนี้ก็สิมาตัดเด้ หอมขนาดเลย
สำหรับเนื้อข้าวอ่อนเหนียว หอมขนาดเลย หอมใบเตย หอมคักเลย โอ้ย ได้กินก็แซ่บแล้ว
สำหรับข้าวเหนียวสังขยาแล้วแล้วเนาะ กินกับทุเรียนถ้าผู้ใดมัก แซ่บ